ดูค่ะเพื่อนๆ นกกาเหว่ากับนกเอี้ยงแย่งลูกกันนะ นกกาเหว่ามาไข่ใส่รังนกเอี้ยง ให้นกเอี้ยงเลี้ยงลูกให้ นู่นลูกอยู่ฝั่ง แม่ก็อยู่นี่ พอลูกนกกาเหว่าโตแล้ว นกเอี้ยงก็เข้าใจว่าลูกตัวเอง แม่เอ้ยแม่นกกาเหว่าไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แต่นี่ไข่ไว้ให้นกเอี้ยงฟัก ไล่จิกเขาแล้วนะ ไล่แม่เขา ไม่ใช่ไล่จิกเขา บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ยามเย็นๆ ดูดูดู ทักทายยามเย็นๆนะคะ ร่มรื่น นกเอี้ยงไปแล้ว เหลือแต่นกกาเหว่า นกกาเหว่ากำลังหัดบิน บนต้นมะพร้าว บรรยากาศยามเย็นๆ